สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ขึ้นงานนะครับท่านผู้ชมให้เจ้าตัดรถแล้วครับ รถว่างหันจอดอยู่นี่เป็นสิบเลยนะครับเนี่ยจอดยาวเลยนะครับ ผมจอดอยู่นู่นนะครับ สุดท้าย แต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปใส่กันแล้วก็โอ้หลายคันครับ เอาไปใส่แล้วหลายคันเป็นสิบพูนละนะครับ ใส่ลง ใส่ลงวันจันทร์นะครับ ส่วนของผมน่าจะลงพรุ่งนี้ เอ้ยใส่มืออื่นนะครับบ่รู้ว่าลงมือใดโอ้ย <laughs>
โอ้มันเป็นยังไงเดี๋ยวลงรถคนนี่แหละ
น้ำมันยัง
แต่มันเบรก
น้ำมันเบรกนะ
มีว่ามาเที่ยว
มีอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรถร้อยเอ็ดเอ้ยรุ่งเรืองร้อยเอ็ดนะครับ ข้างเหลียดนี่ของผมนะครับ ต่างคนก็ต่างนอนครับ พักเหี่ยวแห้งไอ้ชานนท์เมียมานำเลยได้ซักผ้าครับพี่น้อง บอกว่าอย่าเฝ้าซักก็ได้เดี๋ยวสิไปใส่บอกอยู่จังงันซักนะครับ มาเอากระจกขึ้นอย่างน้อยก่อนพี่น้องพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับ ระหว่างรอขึ้นงานนะครับ ก็จะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ทำกันไปนะครับ อ่าว่าสิเฮ็ดกระทะล้อนะครับว่าสิเฮ็ดสีกระทะเฮ้ยอย่าเฝ้าเฮ็ดเถอะพี่น้องบ่ทันมีอารมณ์ <laughs> เฮ้ยพูดแล้วล้างรถเลยวะเนี่ยนอนเลยวะซื้อร้านใดคือดีแท้ร้านนี้คือนอนวะ
แรงแรง
<laughs> ว่ามันหลับเว้ย
ต้องเป็นมาตั้งไหนดอก
ฮ้อนโพดพวกนั้นอะไรโอ้
แล้วทำน้อยๆไปแล้ว
ข้างในไม่ต่ำกว่ายี่สิบคันนะครับ ตอนนี้ข้างในมืออื่นก็เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสองไปเดี๋ยวพาดูไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ นี่ก็เป็นรถสวยรถงามรถหล่อนะครับ อีกคันหนึ่งของค่ายรุ่งเรืองร้อยเอ็ดนะครับอ่าขึ้น
โอ้ยบ่ได้ขึ้นเอาเนาะเอาเนาะ
บ่ได้ขึ้นนะครับ ขึ้นมืออื่นกันได้ดอก ขึ้นมืออื่นก็ลงไว้ทีที่เขาไป ไปพูดละฮะ สาไทยมันอยู่หม่องไหนนะ
สหไทยอัน แหลมคือสหไทย
สาไทยแหลมนี่เหรอ
สหไทยแหลม สหไทยแหลมกัน มันแลนเขา หมองลงน้ำตาล บ่รู้ว่ามันเป็นหม่องเดียวกันบ่มันเคยเห็นคนเขาไปลงแป้งอยู่ดิ
สาไทยแหลมเหรอครับเป็นว่าสาไทยแหลม
กับไฟแดงเขาออกขนาด ไฟแดงแรก
อืม สหไทยแหลม
เพราะว่าเห็นนั่นเขาไปลงแป้งอยู่
ลงวันอาทิตย์เลยฮะใส่มืออื่นน่ะ <laughs>
โอ้หมูวันเสาร์ลงวันอาทิตย์
แม่นครับ
วันจันทร์เขาไม่ได้ลงกัน
วันจันทร์กับลงด้วยกัน วันจันทร์กับพวกนี้เห็นป่ะ พวกใช้จัมโบ้อะเห็นป่ะเนี่ยลงวันจันทร์นั่นน่ะพวกที่เข้าไปก่อนเขาลงวันจันทร์เบิด <laughs> เพราะว่าเพียงน้อยเขาบอกว่าเขาบ่ขึ้นแล้วว่าที่เขาเจ้าเลยพานขอขึ้นนี่ซื่อ เออ เขาเขาเขาจะขึ้นอันนี้เขาจะขึ้นวันมืออื่น พวกจัมโบ้
พอมาเฮาน่ะเป็นแป้ง
บ่รู้กันครับต้องเบิ่งตาสั่งที่เขาล่ะ ขึ้นมืออื่นกับวันจันทร์นี่เขาไง ไปแหลมนะครับไปแหลมก็เอ่อ ยังไม่ลงไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไป แหลมหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆผมว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ ได้ไปนะครับเพราะว่า วันนี้อ่าที่เขาเรียกเข้าไปนะครับสิบกว่าคันนะครับก็ เอาไปขึ้นแป้งจัมโบ้นะครับเหมือนรถพี่ไก่นะครับ ก็เลย อ่า ก็เลยขึ้นให้นะครับพระเจ้าสิกลับบ้านครับพระเจ้าสิเมียเมียบ้านนะครับ จังอันนี้ก็ เมียนอนครับ ตายแล้วครับสลบแล้ว นิ่งเป็นลับครับเอเอ เอเอ
อื ม
ไอคิวนอนที่ล่ะ
มันสิตกแหม
เอเออูขาดได้แม่อูขาดได้แม่เอาขาขึ้นคิดว่า อูขาดได้แม่
อืม
สบายเลยมึงนะ ฮะ ลงมาให้นอนเนี่ย
นั่นคือ
นอนตีไหนนอนตั้งแต่สองท่านพอสองทุ่ม
อย่าป่วยมันสิขาดไหมคะ
นอนนั่นพอสองทุ่มอยู่ เดี๋ยวเบิ่งหน้าว่าไปจักอาบถึงเมียถึงลูก
นอนนอนห้องหมดเลย
ใส่สุดนอนนี่นอนหลังเลยเด้อ <laughs> กันนี้พ่อเพี้ยนน่ะ นี่ครับสองสองกันที่ว่าจะพามาดู อยู่ฟังคุณครับ
นอน แม่เลย
อ่อนพี่น้องโอ้ยงางไปใส่มาใส่กับห้อน นะครับ กระทะล้อนะครับกระทะล้อเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำอยู่ เฮ้ยมันอารมณ์มันท่านขึ้นนะท่านผู้ชม ว่าเรื่องนั้นมันก็ล่างๆออกกันนั่นแล้วเฒ่าเกียบอกเอารถไปตรวจสภาพแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ไปตรวจอยู่ อู้ไอ้ของเจ้าของเอาลงไว้บ้าน เงือดไหล มันนอนของพื้น นี่ครับออกไม่แล้วครับนี่คันหนึ่งครับ นี่ครับถ้าแป้งอ่าไอ้แป้ง น้อยแบบนี้นะครับจะไปลงอ่า แหลมนี่นี่ไปแหลมแท้ แบบนี้ นี่ครับถ้าเห็นพี่น้องฝั่งทางแหลมก็ นี่เด้อครับ แม่นละใส่น้ำกันละครับผม ไปแหลมฉบังครับท่าเรือ จากท่าเรือที่เป็นร้านตู้หรอกผมก็บ่เคยไปกัน ของอ่า ของสหไทยว่าซั่น ใส่สเตเอ็กเซนเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเซน ก็มาตรฐานแล้ววะ เอาไปแหลมมึงไหนก็เลี้ยวเอง <laughs> ไปแหลมไหนก็เลี้ยวไปจอดทั้งนั้น ลงมือนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งจัมโบ้นะครับของพี่ไก่ ก็รออ่า วันอาทิตย์มันยังอีพากันมาล่องนะครับ เพิ่นบ่ได้ห่อมาน้ำนะครับ ส่วนผมห่อมาด้วยนะครับก็เลยไม่กลับบ้าน อันนี้บ่ห่อมาน้ำเมียบ้านสกอตกับเมียบ้านแล้ว นะครับ ต้องรถสกอตคือขาวคุณรุนดีเด้อ เอาง่ายล่างออกกันทั้งที่ล้างไงเนาะ ของเขามันบ่ได้ล้างสิดอก ว่าที่เขาไปล้างอยู่ใน ไอ้นั่นบัดใดก็บ่ได้ล้าง นี่ครับสวยงามนะครับ เป็นรถรุ่นอ่า หมวกสองชั้น หมวกสองสั้นครับ เป็นก๊าซ เอ็น จี วี ก๊าซสิบถังของรถอ่า อาร์ อาร์ ที นะครับ ร้อยเอ็ดเอ้ยรุ่งเรืองร้อยเอ็ดนะครับไม่ใช่ร้อยเอ็ดรุ่งเรืองรุ่งเรืองร้อยเอ็ด ปกติรถมันอยู่เต็มเลยพี่น้องอยู่นี่ แต่อันนี้มันสวยแล้วมันคำแล้วมันก็เลยบ่มีรถมัน นะครับ ก็เป็นภาพเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เลี้ยนแต่โทรศัพท์ เงินไหล ไปฟังทางนี้ครับ นอนสบายเลยครับมื้อแลงนะ อาทิตย์นี้ได้สองเที่ยวนะครับถ้าได้ลงวันอาทิตย์นี่ก็ได้อ่า สองเที่ยวก็อีกขาหนึ่งนะครับอีกขาหนึ่งผมคิดว่ามีไปถ่าใส่บอกวันจันทร์ ถ่าใส่บอกวันจันทร์แล้วก็กลับมาวันที่เป็นวันที่เท่าไหร่วะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เฮ้ย
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้วเด้
มันมันยี่สิบแปดเลยจ้ะ
ยี่สิบแปดวันอาทิตย์ลงวันอาทิตย์แล้วเขาไปถ่าเอา บอกยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์เอ้ยวันจันทร์นะนะ เอาลงมาก็เตรียมตัวพอดีละพอดีละพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวไปเอาบอกไปนอนถ่าบอก จังมีไปล้างรถทัวร์จังสิไปโพนกระทะโพนยางล่างออกดีๆ จังไง โอ้ยข้านหิวน้ำแต่เนาะ จังสิไปเฮ็ดจังหุ่นแล้วจังนี่เช็คบงเช็คเบรกแล้วก็สิเสียงฟืนเสียงไฟไว้แล้วก็ โอเคทนตัวเนาะพี่น้อง นะครับก็เป็น ภาพบรรยากาศต้นไม้แล้วครับ ขึ้นมานี่แหละ เป็นภาพบรรยากาศอ่านำมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับก่อน ค่ำ จะคลิปหนึ่งนะครับ มีอะไรก็ ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับบางคนก็เขาเจ้าก็ถาเบิ้งอยู่นะครับผมก็เข้าใจอยู่นะครับ ม่วนว่าบ่อยากเฮ็ดที่พี่น้องคันรถบ่ได้แล่นก็จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะ ก็คือเห็นจังซี่ล่ะ คันแล่นรถก็มีแนวถ่ายให้เบิ่งอยู่ดิเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งผู้สาวนำข้างทางไปนำเรื่อยๆเบิ่งผู้สาวขายพวงมาลัยนำขายบั้งข้าวหลามขายหม่ำ ขาย สารพัด ที่ที่เห็นขายมันแก้วไปนี่แหละพี่น้อง จักสิวางไหนเนาะ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มาถ่าใส่แป้งอยู่กุดลังครับผม หลายคันแล้วนะครับนำภาพบรรยากาศตอนเย็นมาฝากกัน นะครับ ก็ จังใดก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาคุยมาถามกันได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ